สวัสดีค่ะ วันนี้ Caring Hair Expert นะคะ พาทุกท่านมาพบกับสุดยอด Hair Stylist มากความสามารถที่เป็นเจ้าของรางวัลจากเวทีการแข่งขันนะคะ ชิงแชมป์ผมระดับโลกมากมาย ทั้งยังเป็นอาจารย์และผู้บริหารรุ่นใหม่ของโรงเรียนเสริมสวยและตัดเสื้อนิรันดร์รัตน์ค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับอาจารย์ธรรมรัตน์เต็มนิรันดร์รัตน์หรืออาจารย์ไอเฟลกันก่อนนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่คืออาจารย์เราเรียกกันง่ายๆดีกว่านะอาจารย์นะเราใช้คำอาจารย์ไอเฟลเลยแล้วกันเนาะ
ครับ ได้ครับผม
อ่าค่ะ อาจารย์คะตอนนี้นะคะเราอยากทราบรายละเอียดเออเออตอนก่อนที่อาจารย์จะมาเป็น hair stylist เนี่ยค่ะ มีความเป็นมายังไงคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีสาม generation นะครับก็คือ generation เนี่ยเป็น generation แรกก็คือเป็นของคุณย่าเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเสียงดังจากเรื่องการตัดเสื้อผ้าชุดวิวาห์นะครับ
อืม อืม
มีทั้งชุดวิวาห์ให้เช่าตัดขายแล้วก็เปิดโรงเรียนสอนปุ๊บพอถึงเวลามารุ่นที่สองคือรุ่นของคุณพ่อผมใช่ไหมครับ
ค่ะ
รุ่นของคุณพ่อผมเนี่ยเขาก็จะ จับว่าเออลงทำไมเราไม่ทำเสริมสวยเพิ่มมาอีกแผนกหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาแต่งหน้าเวลาแต่งงานเนี่ยต้องแต่งหน้าต้องเกล้าผมด้วย พ่อก็เลยเกิดไอเดียเราเลยเปิดเป็นโรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวยนิรันดร์รัตน์ขึ้นมาครับ
อืมเลยครบวงจรเลยนะคะอาจารย์
อ่า ใช่แล้วครับแล้วของผมก็จะเป็นเจนที่สามผมก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอะนะครับผมก็เลย
อืม
ทำอะไรที่มันแบบไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่อ่าตีลังกาซอยผมใช่ไหมครับขี่ช้างซอยผมขี่เจ็ตสกีซอยผมอันนี้แหละครับเลยกลายเป็นที่มาของฉายาของผมก็คืออาจารย์ไอเฟลหรืออาจารย์ธรรมรัตน์ตีลังกาซอยผมนั่นเองครับผม
การรักษามาตรฐานในการเป็นช่างผมมืออาชีพของอาจารย์นี่มีอย่างไรบ้างคะ
ก็หลักการที่เราจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเป็นมืออาชีพอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้าน อาอาชีพการงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเนี่ยพัฒนาเทรนด์การทำผมตลอดเวลาเราต้องเป็นคนที่อยู่ในเทรนด์
ค่ะ ค่ะ
in trend ตลอดนะครับ
ค่ะ
อาอย่างเช่นง่ายๆช่วงนี้การดัดผมเขาเรียกว่าการดัดดิจิตอลอย่างเงี้ยครับหรือว่าการดัด
ค่ะ
setting perm เนี่ยกำลังมาแรงมากเลยถ้าสมมติว่าผมทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ผมก็จะเป็นคนที่เอาแล้วผมก็จะไม่มีมาตรฐานในการทำผมละตรงนี้
อือฮึ
อย่างทรงผมตรงไหนตอนนี้มาแรงสีผมสีไหนที่เขาอัพกำลัง อัปเดตอยู่ในเทรนด์ตอนนี้ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องตามไม่ทันแล้วสีพวกนั้นเราก็ต้องทำให้ได้พูดง่ายๆคือถ้าเราหยุดเดินเราก็จะช้ากว่าคนอื่นเขาทันทีเลย
อืม ก่อนที่อาจารย์ไอเฟลจะได้มาเป็น brand ambassador ของบริษัท Caring นะคะอาจารย์ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ Caring มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมก็จะรู้จักผลิตภัณฑ์ Caring เนี่ยคือตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละเพราะผมเรียนเสริมสวยตั้งแต่แปดขวบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยที่ผมรู้จักเลย ก็คือคอนนี่ก็คือยาดัดข้าวโพดนั่นเองพูดง่ายๆเลยตัวนี้นี่เก่าแก่จริงๆ
อืม อืมอืม
ช่างผมเนี่ยเป็นช่างผมที่
อืม
สักยี่สิบปีก่อนที่เพิ่งมาแบบเรียนทำเสริมสวยทุกคนก็จะต้องรู้จักหมด
อืม
และตัวที่สองที่ผมที่รู้จักนี่ก็คือเป็นพวกสเปเน็ต
อืม
สเปเน็ตนะครับไม่ใช่ตัวฟิกนะตัวสีฟ้าเขาจะมาเรียนพวกก้าวผมเซ็ตลอนฟาลงฟาร่าอะไรกันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นทิปเมนต์กระปุกอย่างที่ผมบอกแหละก็ original เขาแล้วครับที่ผมรู้จักมาก่อนหน้านี้ครับผม
อื ม อืม อืมก็สรุปว่ารู้จักมายาวนานมาก
นานมากครับ
นะคะอืม
นานมากครับ เป็นแบรนด์ที่ใครๆก็ต้องรู้จักแล้วล่ะครับครับผม
อาจารย์เนี่ยชื่นชอบผลิตภัณฑ์กลุ่มใดของ Caring บ้างคะ
โอ้โหถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของ Caring เนี่ยผมก็ชอบอยู่หลายกลุ่มอยู่นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเภทเคมีภัณฑ์อย่างเช่นเรื่องสีผม
อืม
นะครับเรื่องอ่าน้ำยาดัดนะครับแล้วก็ตัวน้ำยายืดของเขาก็โอเคนะ
อืม
อย่างตัวยายืดถาวรนะครับถ้าเป็นตัวกล่องสีเทานี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบคนผมหยิกๆมาเนี่ยตรงสวยเลยอะเงาด้วยนะ
ค่ะ อืม อืมอืม
สีเขาก็มีมิติด้วยอย่างเช่นอ่ะง่ายๆอ่ะอย่างเบอร์สิบเก้าอย่างเงี้ยตัวเนี้ยครับผมของลูกค้าเนี่ยออกมาเนี่ยสีออกสักประมาณบอลเบอร์หกอ่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าฟอกไม่ถึงประมาณเบอร์แปดเนี่ยจะทำสีเขียวเนี่ยจะออกมายากมากเลยแต่กลายเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สีนี้เนี่ยนะครับถ้าผมลูกค้าเนี่ยพื้นผมไม่ได้สว่างมากแต่ถ้าบอกมานี่ก็เขียวสวยเลย
อืม อืม
มันทำให้หนึ่งลูกค้าเนี่ยได้สีผมที่สวยกลับไปสองก็คืออะไรครับ
อืม
ลูกค้าไม่ต้องแบบมานั่งมานั่งฟอกให้ผมแบบเสียครับตัวตัวนี้นี่คือจบเลยสบายเลยใช่ครับ
อืม จบเลยอืม
ส่วนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะที่ผมชอบนะฮะมากๆก็จะเป็นตัว
ค่ะ
กลุ่ม setting อะครับอย่างตัวนี้เนี่ยผมจะชอบใช้เวลาไปแข่งผมมากฉีดปุ๊บแข็งปั๊บอยู่เลยทันที
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับสำคัญมากเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ใน Salon ก็จะเป็นตัว Volume Up ตัวนี้นะครับก็คือสมมติเราเซ็ตลอนฟาร่าหรือไปสะบัดเงี้ยฉีดไปนะครับลอนมันจะสวยเด้งอยู่ทนด้วยแถมไม่พอกลิ่นกลิ่นนี่สำคัญมากก็คือกลิ่นมันไม่แรงกลิ่นมีกลิ่นแบบหอมหอมอ่อนๆด้วยครับก็คือแบบมันจะไม่ฉุนเหมือนสเปรย์ทั่วไปทำให้บรรยากาศในร้านของเราเนี่ยดูดีไปเลยอ่าใช่ใช่ตรงนี้
อืม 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 ดีไปด้วยค่ะใช่อืมอยากให้แนะนำเทรนผมและสีผมในปี
ครับ
สองพันสิบสี่ นี้
โอ้
หน่อยว่า
ครับผม
อันไหนจะมาแรงคะในปีนี้
คือตอนนี้สำหรับเทรนด์ตอนนี้นะครับที่กำลังมาแรงมากเลยอยากบอกได้เลยนะครับว่า
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะมาฉุดรั้งเทรนด์ในการทำ dip dye ได้แล้วก็คือการ dip ปลายผมหรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะไม่
อืม อืม
dip แค่ปลายเขาจะทำทั้งศีรษะก็มี
อืม
เป็นชมพูอ่อนๆพาสเทลม่วงพาสเทลอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
โดยที่อาจจะเป็นแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ของ Caring Elegant นะครับเราก็จะผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับเป็น
แค อ่า
Purple Plum ตัวนี้นะครับเห็นปะครับจะเป็น
อืม
จะเป็นสีที่ออกเป็นม่วงอยู่แล้วแต่มันจะไม่ใช่ม่วงที่ทึบมากจะมีความเป็นเม็ดสีน้ำเงินอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยสามารถทำ dip ได้สองสีสามสีภายในสีเม็ดตัวเดียวเลยก็คืออย่างเช่นว่าเราฟอกสีผมมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอาจจะฟอกโดยการใช้ เอ สิบเจ็ด เนี่ยช่วยตัว สิบเจ็ด เนี่ยจะง่ายกว่าเพราะว่า
ค่ะ
สิบเจ็ด เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นสีที่มีคุณลักษณะก็คือ สามารถที่จะยกระดับความสว่างเนี่ยของสีผมเนี่ยให้ออกมาจาก ได้ถึงประมาณสามระดับเลย สมมุติว่าผมลูกค้าเนี่ยมาประมาณเบอร์ห้า พอโดนสามระดับไปก็ออกประมาณเบอร์แปดซึ่งออกเป็นประมาณบลอนด์อ่อน
อืม
ออกเป็นประมาณบลอนด์อ่อนเสร็จปั๊บเราก็นำสีตัวเนี้ย Purple Plum ของเราเนี่ยนะครับตัวสิบหกเนี่ยมาวางช่วงโคนผมก่อน
อืม
เสร็จปั๊บนะครับมาวางช่วงโคนที่ที่โคนผมก่อนเสร็จปั๊บ พอได้เวลาสักประมาณสักสิบนาทีโคนมันก็จะออกม่วงประมาณนี้ครับเสร็จปั๊บนะครับเราก็
อืม ค่ะ
ใช้หวีค่อยๆแปรงลง
อ๋อ
ฉีดน้ำนะ
เป็นเทคนิคค่ะ
อ่าแล้วค่อยแปรงลง
อืม
สีผมก็จะออกเป็นม่วงพาสเทล
อ๋อ
อ่าแล้วก็ ไหลใส่ปลายตอนสระปลายมันก็จะกินขาวมันก็จะได้สามสีเป็นม่วงค่อยๆไล่เป็นม่วงพาสเทลแล้วปลายขาวไปเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะออกมาโอเคนะครับอันนี้คือผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆว่าสีของคนไทยก็ไม่แพ้ใครนะฮะ
อืม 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 อ๋อ อ๋ออันนี้คือทำได้เองที่บ้านได้เลยใช่ไหมอาจารย์โอ้โหง่ายมากเลยนะคะคือแค่เพียงแต่ลงเบอร์สิบเจ็ดก่อน
ทำได้เองทำได้ที่บ้านได้เลยครับตอนนี้จะง่ายมาก ใช่ครับผม ก่อน
นะคะอาจารย์แล้วก็ตามด้วยสีม่วงพลัมคือเบอร์สิบหก
อ่า ทำตัวนี้เสร็จปั๊บเราก็ไปสระก่อนรอบนึงเสร็จปั๊บเราก็มาวางตรงนี้ช่วงโคนก่อนถ้าเราไม่ต้องการให้ได้สีนี้ทั้งหัวนะครับ
นะคะ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
วางช่วงโคนก่อนเสร็จปั๊บสักสิบถึงสิบห้าทีเราก็ฉีดน้ำหวีไล่ปลายปลายมันก็จะออกม่วงอ่อนๆอ่าสวยนะครับตัวนี้ปลายขาวด้วยปลายจะออกกินขาวกินเทาเลยสวยนะครับ
ค่ะ อ๋อ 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 อืมเทรนด์ปีนี้เลยนะอาจารย์
อืมได้เลยแหละสีม่วงครับผม
ค่ะได้เลยเนาะค่ะการรักษาดูแลเส้นผมนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
นะครับถ้าอยากจะรักษาเส้นผมของคุณเนี่ยให้สีผมชัดเจน
ค่ะ
ผมเงางามอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องดูแลกันนิดนึงนะครับอย่างเช่นว่า สระเสร็จปั๊บแทนที่เราจะใช้ครีมนวดผมเราก็เปลี่ยนเป็นใช้ทรีทเมนต์หมักเอานะครับอันนี้คือเป็นการแก้ไขขั้นต้นที่ง่ายที่สุด
อืม อืม
และขั้นที่สองเนี่ยเราก็มาใช้เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเคราตินพวกนี้ครับการความร้อนฉีดผมก่อนเพื่อทำให้เคลือบผมไว้ให้ผมเนี่ยมีความเงางามตอนแห้งและสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือวินัยของเราด้วยก็คือเวลาผมเราเนี่ยเปียกอยู่นะครับผมของเราจะอ่อนแอฉะนั้นแล้วถ้าสมมติผมเราอ่อนแอปุ๊บสมมติว่าเราเดินออกมานอกห้อง
อืม อ๋อ อืม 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 ค่ะ อืม
ที่บ้านทำกับข้าวอยู่ไอจากน้ำมงน้ำมันต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะไปโดนเส้นผมเราทำให้ผมของเราตรงนั้นแตกปลายแห้งเสียได้
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องมีการเป่าให้แห้ง มีการเป่าให้แห้งตลอด
อืม
มีการเป่าให้แห้งแล้วสำหรับผมของคุณก็จะสวยนะครับก็จะสวยแล้วก็แข็งแรงแล้วก็จะเป็นสาวที่อินเทรนด์อยู่ตลอดเวลาเลยครับว่าคุณเป็นคนที่มีผมสวยครับผม
อืม โอ้ อืมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะแต่สำคัญมากเลยนะ
ใช่เป็นเทคนิคที่สามารถดูตัวเองได้ใช่ครับ
แต่สำคัญมากเลยค่ะอยากให้อาจารย์ไอเฟลฝากโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ
ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่าผมได้ขยายสาขานะครับไปเปิดที่กระบี่ที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้ช่างผมของไทยที่เป็นคนใต้นะครับเป็นคนใต้เป็นสาวใต้หนุ่มใต้เนี่ยได้มีโอกาสตรงนี้มากขึ้นที่จะได้เข้ามาสัมผัส
อืม
การเรียนเสริมสวยในระดับอินเตอร์นะครับซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยได้นำเทรนด์มาอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตรงนี้นะครับพอคุณได้มาเรียนตรงนี้ปั๊บคุณก็จะเก่งไว
ค่ะ
แม่นแต่สิ่งที่เราให้มากกว่าก็คือการเรียนเสริมสวยมากกว่าการเรียนเสริมสวยที่เราให้ของคุณเนี่ยก็คือเราให้อาชีพคุณหนึ่งอาชีพนั่นเอง โปรเจกต์ที่สองนี่ก็คือเป็นผมทำเอง
อืม
ผมก็ได้ไปออดิชั่นนะครับรายการ Thailand Got Talent นะครับก็มีการโชว์ นะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามดูนะครับว่าผมออกทางรายการเนี่ยนะครับช่องสามนะครับ Thailand Got Talent ว่าออกมาจะแปลกแล้วก็จะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาเสนอ กับเพื่อนๆหรือว่าแฟนรายการนะครับได้ชมกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์ไอเฟลที่ให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับ Salon Success by Caring ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์